ดูเรื่องสถานการณ์ราคาน้ำมันโลกกันบ้างตอนนี้ก็ปรับตัวสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะล่าสุดทางกบง.ก็เลยเสนอปรับลดสูตรผสมไบโอดีเซลเหลือแค่ B5 สูตรเดียวเท่านั้นค่ะ ที่ประชุมคณะกรรมการบริหารนโยบายพลังงานหรือว่ากบง.ที่มีนายสุพัฒนพงษ์พันธ์มีเชา รองนายกรัฐมนตรีแล้วก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานเป็นประธานก็มีมติเห็นชอบการปรับลดสูตรผสมน้ำมันไบโอดีเซลหรือว่า B100 จากปัจจุบันที่มี B7 เกรดเดียวให้เป็น B5 ค่ะหรือว่า B5 นั่นเองก็มีผลตั้งแต่ 5 กุมภาพันธ์จนถึง 31 มีนาคมนี้นะคะจะได้ช่วยตรึงราคาดีเซลไม่ให้เกิน 30 บาทต่อลิตรด้วย แต่มตินี้ยังต้องรอคณะกรรมการนโยบายน้ำมันปาล์มแห่งชาติเห็นชอบก่อนจึงจะประกาศใช้ได้ค่ะ จากเรื่องราคาน้ำมันมาดูเรื่องราคาสินค้ากันบ้างทางกระทรวงพาณิชย์ก็รายงานสถานการณ์ราคาสินค้าก็พบว่าตอนนี้ราคาเนื้อหมูเริ่มปรับตัวลดลงแล้วนะคะหมูเนื้อแดงตอนนี้เฉลี่ยทั่วไปทั่วประเทศเลยเหลือกิโลกรัมละ187 บาทจากที่ตรึงราคาไว้ที่กิโลกรัมละ205จนถึง210 บาทค่ะ ซึ่งกรมการค้าภายในก็ประเมินว่าหลังตรุษจีนราคาเนื้อหมูก็น่าจะลดลงอีก ส่วนไข่ไก่จากที่ตรึงราคาไว้อย่างไข่ไก่เบอร์ 3ไม่เกินฟองละ3บาท50 สตางค์ตอนนี้เหลือฟองละ3บาท39 สตางค์แล้วค่ะ แล้วก็เนื้อไก่ก็ยังเป็นไปตามที่ตรึงราคาไว้เช่นไก่หน้าฟาร์มไม่เกินกิโลกรัมละ40 บาทไก่สดทั้งตัวน่องติดสะโพกกิโลกรัมละ65 บาทค่ะขั้นตอนต่อไปทางกระทรวงพาณิชย์ก็จะเชิญผู้ประกอบการมาหารือเพิ่มเติมในสินค้าบางหมวดที่จำเป็นต่อการอุปโภคบริโภคค่ะจะได้ช่วยตรึงราคาให้นานที่สุดด้วยจากที่ขอความร่วมมือไปแล้ว7หมวดไม่ว่าจะเป็นซอสปรุงรสนมอาหารแล้วก็อาหารกระป๋องด้วยนะคะ ส่วนโครงการคนละครึ่งเฟส 4 วันนี้นี่แหละเปิดระบบให้คนที่ได้สิทธิ์จากเฟส 3 จำนวน 27,980,000 คนกดยืนยันสิทธิ์ผ่านแอปเป๋าตังแล้วก็เริ่มใช้จ่ายได้ทันทีตั้งแต่วันนี้ภาครัฐสำหรับเฟสนี้ให้วงเงินค่าสินค้าและบริการคนละ 1,200 บาทนะคะเริ่มใช้ได้ตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 เมษายนนี้ค่ะ ส่วนทางธนาคารกรุงไทยก็เตรียมความพร้อมระบบการโอนเงินต่างธนาคารเพื่อโอนเข้า G-Wallet เรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็แนะนำให้โอนเข้า G-Wallet ล่วงหน้าก่อนเริ่มการใช้จ่ายจะได้ลดความแออัดในช่วงเวลาการใช้สิทธิ์พร้อมกันในวันแรกด้วยค่ะ เป็นยังไงบ้างคุณผู้ชมเริ่มกดรับสิทธิ์กันหรือยังคะตอนนี้ผ่านไปประมาณ1ชั่วโมงแล้วนะคะมีปัญหาติดขัดตรงไหนบ้างเพราะว่าปลัดกระทรวงการคลังเนี่ยท่านก็รายงานบอกว่าจริงๆแล้วอยากจะให้ทยอยกดรับสิทธิ์ไปเรื่อยๆนะคะระบบจะได้ไม่ล่มนั่นเองนะคะรวมไปถึงโครงการเราเที่ยวด้วยกันด้วยถ้าเกิดว่ามีปัญหาติดขัดอะไรคุณผู้ชมทักแชทเข้ามาพูดคุยกันผ่านทางช่องทางออนไลน์ของเราได้เลยนะคะ